ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในราย <laughs> รายการซะงั้นอยู่กันในช่อง Donut ST นะครับเพราะว่าโอเค วันนี้เป็นวันที่ แปด แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเก้าเจ็ด เนาะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่ายุ่งอยู่นิดหน่อยเนาะ ตอนนี้พลังปัจจุบันเราก็ สามแสนสี่หมื่น นะครับก็มาดูตัวที่เรา ปั้นตอนนี้นะครับก็จะมี กาโร่เนาะที่เข้าทีมมาตัวหนึ่ง สำหรับทีมนี้นะครับผมเอาซอมบี้แมนออกเนาะ ก็มาปั้นกาโร่แทนนะครับแล้วก็เอาโซนิกเข้าทีมไป แล้วนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ฟาร์มไปหมดแล้วอีกเช่นเคยนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้ โอเคเรามาดูพลังของวันนี้บ้างนะครับผมก็อยู่ที่สิบเก้านะครับประมาณนี้เนาะ อันดับของผม แล้วก็อันดับผ่านด่านอยู่ที่สี่สิบสามนะครับแล้วก็ ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็อยู่ที่สามนะเพราะว่า เอ่อคิดว่าคนที่พลังลดลงไปน่าจะเอาไปปั้นพวกแบบเนี้ย เอส เอส อาร์ บวกนะครับอีกไม่นานก็คงตกอันดับนะโอเคดูต่อไปกิลอยู่ที่กิลที่หนึ่งนะครับผมย้ายกิลมาเนาะ โอเค คิดว่าก็ประมาณนี้มาดูที่อันดับ พี วี พี นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นไป อีกไม่ได้เนาะ เพราะทีมข้างบนค่อนข้างแข็งกันเลยทีเดียว โอ้จริงๆอาจจะตีทีมนี้ได้นะเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับยี่สิบไม่เสียหายอะ โอเคเรามาเปิดแอนิเมชันก่อนนิดนึงครับ โซนิกฝั่งเขานะครับฝังสี่เงามาที่กาโร่ฝั่งเรา โซนิกเรา สวนกลับไปที่แฟตฝั่งเขานะครับ แล้วพายุข้างกลับคืนมา damage อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับค่อนข้างแรงกาโร่เราสับคืนไปนะครับ ฟูกิเราสวนไปครับ ปั่นกลับไป ที่หกแสนครับ เอาโซนิกลงไปนอนกับพื้นและแฟต กับจีนอสเขาก็ลงไปนอนแล้วครับโกเอสึ ฮิวเลือดกลับคืนมานะ จีนอสเตะไป เพราะพลังงานไม่พอนะ ดาร์กชายเข้ามา จรวดอลอยอื้อหือติดกระดูกหักสีแดงไปครับกาโร่เราสวนกลับไปหนึ่งครั้งนะ โอเค มาเริ่มกันเฟสที่สองนะครับ ฟูปิฟูกินะฮะพายุข้างกลับมาหนึ่งที อือหือสี่แสนเน้นๆนะ โกเฮสึเราลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตาเราได้สวนบ้างครับ พายุข้างกลับไป สองแสนหนึ่ง แล้วกาโร่ครับปล่อยหมัด อืม ติดกระดูกหักสีทองสามตัวครับ แล้วก็เจนอสกระโดดยิง ยิงเข้าไปครับ ไม่มี damage ขึ้นนะ เพราะว่าไม่สามารถทะลุโล่ปู่บอมได้นะ แล้วก็ฟุบุกิเราโดนแล้วครับ กาโร่เราสวนกลับไป ปู่บอมตีธรรมดาไปครับ ปู่บอมทีมเขาโดนเผาไหม้ตายไปนะครับ แล้วเข้าสู่เฟสที่เฟสที่สามครับผม ลิ้นพาเนินหมดแล้วนะ สามแสนห้าครับ โอ้โห แถวหลังเราไปแล้วครับสองตัว เราสวนกลับคืนไปที่สามแสนนะ แล้วเจนอสเรายิงเข้าหรือเปล่า ไปยังเข้าไป ยังไม่เข้าฮะ แต่ว่าติดเผาไหม้เนาะ แล้วเขาสวนกลับมาพายุข้าง จังหวะนี้ อือหือ เราหล่ำนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า อืม มันน่าจะติดกระดูกหักสีแดงเนาะ เลยทำให้แพ้ไปนะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น ถ้าทีมทรงนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนาะ ลองดูฮะ สี่เพชรไม่เสียหายเพราะว่าเราต้องเก็บไอ้นี่ด้วย เก็บเศษ เอส เอส อาร์ บวก เอ้ย เก็บเศษ เอส เอส อาร์ นะฮะ ที่ให้จาก พี วี พี เนาะ เอ้า ชิบหายแล้ววางตำแหน่งผิดอีก <laughs> น่าจะแพ้ เฮ้ย ชนะเฉย ชนะได้ไง ฟูกิผมโดนเปิดก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เหลืออีกสามตาเนาะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมี อยากดูคลิปยาวหรือคลิปสั้นก็สามารถบอกได้นะครับ ถ้าอยากดูคลิปยาวผมจะได้แบบเริ่มตั้งแต่ตอนฟาร์มของวันวันวันนั้นๆเลยนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวแดงผมสุ่มไปแล้วนะครับ กับตัวเหลืองของวันนี้ก็ยังไม่ได้ด้วงอยู่ดีนะ ยังไม่ได้อัพอยู่ดีนะ ก็ไม่รู้จะได้ด้วงวันไหนนะครับ ไม่รู้จะได้อัพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ก็ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะ ให้ผมสุ่มได้ด้วงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ